ครับมาดู ตัว ym สามห้าหนึ่ง เอ นะครับ ปั่นโรตารี่นะครับ โอ้โห อะไร ครับ ตรงนี้อะไร ตัวลงจม ดูครับ สามห้าหนึ่ง เอ ครับ สามห้าหนึ่ง เอ ละเอียดมากครับตัวนี้ครับ ตีสองครับ อ้าว ไอ้นี่ เอ้ย มาทำไมวะนี่วะ ไปออก ไป ดูครับ สามห้าหนึ่ง เอ ซีรีส์สามของยันมานะครับ ค่ายนี้ก็โอเค สี่สูบครับ ห้าสิบเอ็ดแรง เอาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เอานะครับ เจ้าเอเลี่ยนเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ ดูกันยาวๆไปเลย เอานะครับ ปันหนึ่งปันสองโจ้ อันหนึ่งหรือสองตัวหลัง ไม่เอาหนึ่งละไม่เอาหนึ่งละ
เงาช้า
เอาเลยเร็วๆไป โอเคครับอาปั่นสองสองนะครับ ตัวนี้ โรตารี่สองนะครับ โรตารี่สองก็แล้วก็ใส่ ไฮสองครับ ละเอียดดีตัวนี้ละเอียดมากเลยครับ รอบเดียวก็เหลือแลแล้วนะครับ เพราะไม่มีหญ้าครับ ไถเสร็จก็ปั่นเลย แต่ตัวนี้ยอมรับมากว่าแรงจริง สุดจริงครับตัวนี้ครับ ทุกอย่างดีหมดครับ เสียอย่างเดียว บริโภคน้ำมันนิดหนึ่ง ตามแรงครับตามแรง ดูกันยาวๆเลยนะครับ แบบนี้ไม่ต้องมองหลังนะครับ ตามจริงนะครับ ซัดเข้าไปเลยครับ เอ้ยเจ้าตัวเล็ก เจ้าระวังนะไป เอ้ย ดูครับดู ละเอียดเลยครับ ทำไมถอยไปทำไมครับทำไมวนเลย วนยาวเลยครับไม่ต้องถอยครับวนยาวไปเลย วนยาววนยาววนยาวไปเลย วนยาวไปเลยครับวนยาวไปเลย ตีวนมาเลย ยาวไปเลยไม่ต้องถอย ยาวเลยมันละเอียดอยู่แล้ว ตัวนี้ไม่ต้องถอยครับยิงยาวอย่างเดียวเลย โอ้โห สุดๆจริงๆครับ รถใหม่มือเก่าครับ โอ้โห มันเสียเวลาตรงต้นถอยนี่แหละครับ อัตราการกินน้ำมันก็เพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้ ปกติวิ่งรอบเดียวก็วิ่งยาวเลยนะครับ เห็นใจกันหน่อยครับ ช่วงนี้น้ำมันแพงเหลือเกิน อย่าต่อกันเลย มีเท่าไหร่ก็จ่ายนะครับ ปั่นห้าร้อยครับ ไถตีห้าร้อยแต่ปีนี้ขอนะครับ ไถตีขอสักหกร้อยก็แล้วกัน ไม่ไหวน้ำมันแพง ดูครับ ดูครับ โอ้โห สะใจจริงครับตัวนี้ครับสะใจมากแรงมากครับแรงสุดๆครับตัวนี้ แรงสุดๆครับแรงสุดๆเลยครับ ครับยาวๆไปเลยตัวนี้นะครับ ดูสิครับ อือหือดู ละเอียดเลยครับตัวนี้ ละเอียดมากละเอียดมาก โอ้โห อย่ามาคุณเอ้ย ใส่ไม่ยั้งครับใส่ไม่ยั้ง เหยียบอย่างเดียวครับ ถอยทำไมลูกพี่ โอ้โหมาเก็บครับสองก้อนก็มาเก็บให้นะครับตัวนี้ เออ จะถอยมาทำไมไม่ต้องถอยยาวเลยวนเลย ไม่ต้องประกวดนางงามครับ ตีให้กลบก็เป็นอันใช้ได้ โนนสง่าอำเภอละหันทรายนะครับตัวนี้นะครับ วาย เอ็ม ตัวนี้สามห้าหนึ่ง เอ ตัวนี้ก็ อายุอานามก็ หกเจ็ดเดือนนะครับ อ่าเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้ช็อตดูช็อตตอนตีโค้งนะครับ จะถอยทำไมอีกยาวไปเลย โอ้ดูการถอยครับดูครับ เออหือดูครับ โอ้โหเล่นถอยเนียบเลยนะครับ อยู่กันยาวๆไปเลยครับตัวนี้ครับ อ่าเหลืออีกสองรอบก็จะหมดแล้วตัวนี้นะครับ สักรอบสองรอบก็น่าจะโอเคแล้ว โอ้โห การถอยถามว่าดีไหมก็ดีครับเพราะว่าถอยไปเก็บมุมแต่ว่า ตามหลักการแล้วนะครับก็คือต้องตีให้ เรียบร้อยแล้วค่อยไปเก็บมุมหรือจะเก็บมุมก่อนก็ได้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละ บุคคลนะครับ เก็บมุมเก็บมุมเสร็จก็นี้ก็วิ่งยาวเลยครับ วิ่งยาวเลยครับเพราะยังไงก็ ห้าสิบเอ็ดแรงนี่ก็ถือว่าตีละเอียดอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันแรงอยู่แล้ว ไม่ต้องถอยโอ้ยไปถอยทำ ครับอีกสักรอบหนึ่งครับ ครับเรื่องแผ่วแล้วครับตัวนี้แผ่วแล้วฮะ ไปแล้วครับไปแล้วครับ เลย เย้ ยาวเลยครับยาว เป็นคันนาครับ โอ้โหนาแถวนี้นี่เหลือเกินเลยนะครับ วิ่งก็โอ้โห สองรอบก็จะเต็มแล้ว คุณตลบ อย่างนี้ตายเลยรถเกี่ยวก็ไม่ได้กลับลำแล้วครับอย่างเงี้ย อ้าวอ้าวนี่อะไรกันเนี่ย อ่าไปก่อนออกไปก่อน อันนี้ก็ปี หกเจ็ดนะครับนาปี เอาจอห์นเดียมาไถ จอห์นเดียสี่สิบแรงครับ อันนี้ก็เป็นของ นิยันมาห้าสิบแรงมาตีครับ ละเอียดดีมากครับ ยาวแล้วครับตอนนี้ แล้วยันมาห้าสิบแรงตัวนี้ก็ถือว่าโอเค ตระกูลยันมานี่รอบจะมาไวนะครับตัวนี้ รอบจะมาไวมากครับ พอเร่งเป็นเหยียบเป็นพุ่งเลยตัวนี้นะฮะ โอเค โอ้โห มาแล้วฮะ ยาวมาเลย ยาวอย่างเดียวครับตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ตีโล ตี โรตารี่สอง ใส่ไฮสองนะครับ ตัวนี้ เพราะดินมันก็จะชื้นๆหน่อยหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวพอแค่นี้ไปก่อนนะครับ